ได้
ก็บอก
อืม นั่งไทยอะไรบ่ต้องกิน สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคนนะครับ <laughs> หลังจากห่างหายกันไปโดนไปนาน นะครับบ่ได้ถ่ายบ่ได้อัพคลิปให้พี่น้องเบิ่ง นะครับมื้อนี้เรามาอัพคลิปนะครับ ขั้นตอนการแพ็คเรือ นะครับ มื้อนี้เราจะไปส่งทั้งเบิดสี่ลำนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับบ่ว่าจะเป็น ทางนครพนมทาง พิจิตรนะครับ แล้วก็อีกหลายๆจังหวัดนะครับ ที่สั่งมานะครับ มื้อนี้เราก็ได้มือกล้อง ได้ทรายแท้ๆครับถ่ายให้ <laughs> เฮ้ยบ่มีมือกล้องมื้อนี้ อ้ายทรายเพิ่นว่างก็เลยผู้ถ่ายให้ นะครับ ได้หนังสือพิมพ์ มาสองกิโลนะครับเราจะแพ็คด้วยหนังสือพิมพ์ นะครับแล้วก็จะแพ็คด้วยกล่อง อันนี้จะเป็น เทพศาสตรานะครับ ของอบตซี่อยู่นครพนม สั่งไว้นะครับ แล้วนี่ก็จะเป็น ของใจแจ็คเทวดานะครับเพิ่นห่อซึ่งห่อไปแล้ว อันนี้นี่เป็นปลาดูครับเนื้อปลาดู อ่าเออขออภัยครับเป็นเนื้อเทพธรรมรัตน์ อันนี้จะเป็น สอนนารายณ์ นะครับมื้อนี้จะมาแพ็คทั้งสี่ลำให้มันแล้ว ให้มันแล้วมันทั่ว นะครับ แล้วก็มาใหม่อีกสองลำสองคิวนะครับ ตอนนี้กำลัง กำลังปรุงไม้นะครับกำลังจะประกอบไม้กำลังจะปรุงไม้นะครับมื้อนี้เรามาเบิ่งขั้นตอนนะครับ การแพ็คเรือ ทั้งเบิดสี่ลำ ฤดูนี้ก็ ใกล้จะเข้า ฤดูซ่อมนะครับฤดูซ่อมเรือ เดือนเมษาสนามแรก ชิงถ้วยพระราชทานนะครับอยู่ จังหวัดเลย นะครับ ตอนนี้กำลังหาทีมงานอยู่บ่รู้ว่าทีมงานสิพร้อมบ่ ว่าสิพากันไปเที่ยวจังหวัดเลย <laughs> ตอนนี้เราก็ แพ็คเรือแพ็คเรือ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปเขาจะถ่ายตอนประกอบเรือ ทั้งเรือจำลองแล้วก็แล้วก็แล้วก็เรือไม่ดีดนะครับหนังยาง เพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้บ่ค่อยว่างได้เฮ็ดคลิปนะครับ มื้อนี้เราจะอัพคลิป ล่าสุดหลังจากห่างหายกันไปโดนเติบ นะครับบ่ได้เฮ็ดเลยครับ <laughs> แม่เราไปซื้อหนังสือพิมพ์ใหม่สองกิโล มาแพ็ค แพ็คเรือครับ จะหานาทีกันเลยนะมันหานาทีก็บอก นะครับ ขั้นตอนครับบ่ยากครับขั้นตอน นะครับเรือ เรือจะอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วครับ อ่าเรือจะอยู่ในกระดาษนะครับแล้วในตัวเรือจะมีหัวเรือกับท้ายเรืออยู่ในนี้ นะครับซึ่งตัวเรือเขาก็ เวลาการส่งเขาก็เซฟอย่างดีนะครับการบอกตัวเรือการส่งการแพ็ค ว่าก็ดีแถมฐานตั้งแล้วนะครับ ฐานตั้งแถมฟรีนะครับโอ้เดี๋ยว นี่นะครับฐานตั้ง ฐานตั้งจะเป็นไม้สักนะครับ ฐานตั้งไม้สักเซียนนะครับสีดำฟรี นะครับ นี่ครับ ทดสอบวิธีการตั้ง นี่เป็นฐานตั้งฟรีนะครับฐานตั้ง แถมฐานตั้งฟรี ใครสนใจนะครับ ผู้ใดสนใจเรื่องยาวจำลองอูหมอผีนะครับก็ โทรเข้ามาโดยตรงเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะทักเฟซมานะครับถ้าเฟซบุ๊กก็เป็นเฟซบุ๊กช่างเอนักรบหมอผีลูกประดู นะครับถ้าเป็นเบอร์โทรก็เป็นศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าว่ารับก็คือหลับ <laughs> ก็ไปเลาะครับทั้งสองอย่าง นะครับขั้นตอนการแพ็คนะครับจะประมาณนี้ครับ มื้อแลงเดี๋ยวผมจะอัพคลิปนะครับมื้อแลงนี่ มีเด็กน้อยนะครับจะมาซ่อมเรือหลังบ้านเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมื้อแลงให้เบิ่งให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งห้าแล้วบอก นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับกดซับตะไคร้ซับยังกระซับไปครับซับไปทุกอย่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับมาพ้อกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าต่อไปจะเป็นคลิปอย่างโปรดติดตามตอนต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มันแรง
อืม